แมลงกลืนกินจิตวิญญาณ ฝึบ ต้วนฉิงไม่ต้องสนใจพวกเรารีบไปเอากล่องมาเร็วเข้า หน่อย ต้วนฉิงดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่รู้สินะแมลงกลืนกินจิตวิญญาณพวกนี้จะฉีกจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาเจ้าเป็นหัวหน้าทีมแต่จะทิ้งพวกเขาเอาไว้เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้าทีมเอาซะเลยนะ ว่าอย่างไงนะ เซินเฟยซูซานซูเหมิงนี่พวกเจ้า ต้วนฉิงเจ้าตายไปซะคนที่จะได้ครอบครองทักษะฟีนิกซ์เพลิงอมตะจะต้องเป็นข้า ต้วนฉิงระวังข้างหลังด้วย มันจะมากเกินไปแล้วนะ สึบ เหรอ อ้า ฟุม หุบหุบ มู่เฉินเย่เพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้ที่หนึ่งจะไม่สนใจเลยว่าใครจะเป็นยังไง ถ้าเป็นแบบนี้เจ้าอย่ามาโกรธข้าที่ข้าจะโหดร้ายกับเจ้า ผู้อาวุโสหวังช่วยข้าด้วย ต้วนฉิงหยุดเถอะเจ้าชนะแล้วเจ้าจะแหกกฎไปเพื่ออะไรกัน แล้วสิ่งที่มู่เฉินเย่ทำมาไม่ผิดกฎใช่ไหมเขาทำผิดกฎเราจะลงโทษเขาเองเจ้าไม่จำเป็นจะต้องแหกกฎหรอก การแข่งขันครั้งนี้ทีมหนึ่งเป็นผู้ชนะและทีมสองทำผิดกฎหัวหน้ากองพันโจจะลงโทษพวกเขาด้วยตัวเอง กองพันฟีนิกซ์ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วยนี่คือรางวัลของเจ้าหยดเลือดฟีนิกซ์เพลิงต้วนฉิงและอีก3คนควรเข้าไปบ่มเพาะในหอการบ่มเพาะผู้อาวุโสหวังพาทีม2ออกไปก่อนข้าจะลงโทษพวกเขาในภายหลัง ฉินหนานเจ้ายังจำข้อตกลงของเราได้อยู่ไหมจำได้อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ตามข้ามา ชั้น2ของหอการบ่มเพาะเรื่องนี้จงจำไว้ว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นเด็ดขาด สิ่งที่เจ้าเห็นมันคือฟีนิกซ์เพลิงโลหิต ก่อนที่มันจะตายมันได้รวมกับจิตวิญญาณแรกเริ่มเข้าสู่ร่างกายของข้าแต่เวลาก็ผ่านไปหลายปีแล้วพลังของมันก็เริ่มอ่อนแอลงข้าเกรงว่ามันจะหายสาบสูญไปในอีกไม่กี่ปี ผู้นำศักดิ์สิทธิ์ชิงหลงบอกข้ามาว่าเจ้าช่วยให้ฟีนิกซ์กลับมาเหมือนเดิมได้ถ้าเกิดเจ้าทำได้ข้ารับรองได้เลยว่ากองพันฟีนิกซ์จะคุ้มครองเจ้าอย่างเต็มที่ ลมปราณข้างแห่งความโกลาหลมีประโยชน์มากสำหรับสัตว์อสูรลมปราณข้างนี้จะช่วยให้ฟีนิกซ์ฟื้นคืนมาได้ไหมนะ เรามาเริ่มกันเถอะแต่ก่อนหน้านั้นข้าต้องการศิลาแรกเริ่ม900ก้อน เจ้าคิดว่าศิลาแรกเริ่ม900ก้อนจะช่วยให้จิตวิญญาณแรกเริ่มเสถียรได้อย่างนั้นเหรอเจ้าไม่รู้หรือว่าข้าได้ลองสมุนไพรที่มีค่าและน้ำอมฤตมาตั้งมากมายแล้ว ในเมื่อท่านทำมาหลายทางแล้วท่านจะไม่ลองเชื่อข้าหน่อยเหรอ ก็ได้ข้าจะให้โอกาสเจ้าสักครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะมีลมปราณข้างแห่งความโกลาหลไม่มากนักก็น่าจะช่วยได้บ้างล่ะเอาละผู้อาวุโส ฟึม เหอฟีนิกซ์เพิ่งกำลังฟื้นตัวขึ้น ฮึม ฉินหนาน ตอนนี้เจ้าคือทายาทของข้าไม่ว่าทั้งสี่กลุ่มใหญ่จะตามล่าเจ้ายังไงข้าก็จะปกป้องเจ้าให้ถึงที่สุดเลย ผู้อาวุโสแค่รับข้าเป็นศิษย์ก็เพียงพอแล้วในฐานะคนของกองพันฟีนิกซ์ถ้าเกิดช่วยให้ฟีนิกซ์ฟื้นคืนชีพได้ข้าก็จะช่วยอะนะ เอาเถอะตามใจเจ้าแต่ยังไงซะข้าก็จะบอกว่าเจ้าคือทายาทของข้ามันจึงจะมีเหตุผลให้ข้าปกป้องเจ้า นี่คือตาฟีนิกซ์เพลิงศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดเจ้าตกอยู่ในอันตรายให้ใช้ตานี่คนของกองพันฟีนิกซ์จะไปหาเจ้าทันที ขอบคุณผู้อาวุโสถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วข้าขอลงไปที่ชั้นหนึ่งเพื่อกลืนเลือดของฟีนิกซ์ก่อน เอาเถอะตามสบายเลย ต้วนฉิง ต้วนฉิงบ้าบออะไร ยอดเขาดวงดารา ข้าแค่อยากจะรู้ที่อยู่ของฉินหนาน มันจะสำคัญอะไร แค่จบปีฮาวาได้ผู้สืบทอด นี่มันก็3 เดือนแล้วที่กลุ่มใหญ่ทั้งสี่ตามตัวฉินหนาน แต่ก็ยังไม่พบอะไรเลย ชิ เพิ่มรางวัลเป็น2 เท่าในการตามตัวฉินหนานซะ2 เท่าเหรอครับ ใช่แล้ว2 เท่า ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะจับตัวเจ้าเด็กนั่นไม่ได้นะ